ดิฉันนางสมศรีรัตนบุตรเป็นเจ้าของน้ำพริกสวรรค์แม่สมศรีเริ่มมาจากคุณย่า คุณย่าให้สูตรมานำสูตรจากของคุณย่ามาทำเมื่อก่อนนี้จะมีน้ำพริก 1 น้ำพริกเผา 2 ปลาร้าบอง 3 น้ำพริกนรก 4 น้ำพริกมะขาม น้ำพริกสวรรค์แม่สมศรีมีส่วนประกอบคือ ปลาช่อนทะเล แล้วก็มีกระเทียมเจียว หอมเจียว ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย กะปิ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำพริกสวรรค์แม่สมศรี สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่มสมุนไพรขึ้นมาก็มีกระชาย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เพื่อรักษาสุขภาพต้านโควิดค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะแล้วนำมะขามเปียกลงไปละลายกับน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย กะปิ คนไปให้มีลักษณะเหนียวนำปลาป่นที่เราบดไว้แล้วเอาลงไปผัด แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียว หอมเจียว ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดที่เราบดเรียบร้อยแล้ว ลงไปผัดรวมกัน ผัดไปจนแห้งให้มีลักษณะแห้งเสร็จแล้วชิมดู แล้วก็ให้มีรสชาติ ตามที่เราชอบตามที่เราต้องการค่ะ ถ้าหากมีใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่น้ำพริกสวรรค์แม่สมศรีโทรศัพท์ 0823116969 ค่ะ น้ำพริกสวรรค์แม่สมศรีอร่อยมากเหมือนขึ้นสวรรค์เลยค่ะ